สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Memorandum นะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Diablo สาม นะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นการรีวิวอาชีพที่ สาม ของผมนั่นเองนะฮะ อาชีพนี้ก็คือ Demon Hunter ของเรานั่นเองนะฮะโอ้ยนักธนูล่าปีศาจของเรานะครับ เป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าเท่มากๆนะครับ เป็นอาชีพหนึ่งเลยที่ ผมนะครับเล่นเป็นอาชีพแรกนะครับของ Diablo นะครับ แล้วก็เล่นไปได้ไกลมากๆในตอนนั้นนะฮะ อันนี้คืออาชีพแรกเลยที่ผมได้สัมผัสมันนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าอาชีพนี้แหละตรงกับสไตล์การเล่นของผมมากๆนะครับ แต่ก็ชอบอาชีพอื่นด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเล่นทุกอาชีพเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเออ มันก็มีอาชีพให้เล่นเยอะไง ก็เล่นๆไปเถอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมก็คิดแบบนั้นเลยฮะ ก็คืออยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการ เล่นอาชีพอื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาพูดถึงอาชีพ Demon Hunter นะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพอื่นเราจะวางมันลงนะ วันนี้ Demon Hunter นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยว่า Demon Hunter เนี่ยเขามีความสามารถยังไง มีจุดเด่นอะไรยังไงนะครับอ่าลองไปดูกันเลยดีกว่า มาที่เรื่องแรกของ Demon Hunter นะครับ Demon Hunter แน่นอนว่าสไตล์การเล่นของเขานะครับ เป็นตัว Range แล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นตัว Melee Style แล้วเป็น Range Style นะครับ เป็นการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะฮะ ถามว่าไกลขนาดไหนก็เรียกได้ว่าสุดจอเลยก็ได้นะครับ เป็นตัวที่ยืน สไตล์การเล่นส่วนใหญ่นะครับ ในเซตส่วนใหญ่ก็จะยืน สุดๆจอนิดนึงนะครับ เพื่อให้ รักษาระยะห่างกับ monster ที่อยู่กับเราด้วยนะครับทำให้เราได้ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ จาก rune จากเซตจาก ไม่ว่าจะเป็นจาก Legendary Gem นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะ buff การที่เรายืนอยู่ไกลๆ monster นะครับทำให้เรายิงได้แรงขึ้นนั่นเองนะฮะทีนี้อาวุธที่ใช้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าจะเป็นจะเป็นอะไรนะครับ ก็แน่นอนครับตีไกลๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องเป็น พวกธนูนะครับหน้าไม้นะครับ ซึ่งหน้าไม้ก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับ เป็นหน้าไม้ที่ถือได้มือเดียวนะครับ แล้วเอามาถือเป็นแบบถือคู่นะครับ ถือคู่กันนะเหมือนยิงเหมือนปืนคู่เลยเท่ไหมล่ะ มันเท่มากนะครับ ตอนแรกผมมันเป็นจุดขายของ Demon Hunter เลยคือ มันถือหน้าไม้คู่ไงผมแบบโหมันเท่มากนะครับ อันนี้คือจุดแรกที่ผมชอบมันนะฮะแล้วหน้าไม้ยังมีอีกชนิดหนึ่งคือหน้าไม้ที่ต้องถือสองมือนั่นเองนะครับ คือหน้าไม้อันใหญ่ว่าง่ายๆนะฮะแล้วที่สำคัญเลยคืออาชีพนี้นะครับ Blizzard ได้ปรับให้เขานะครับสามารถถืออาวุธ melee ได้นะครับ เป็นการถือมีดนั่นเองนะครับ พอถือมีดแล้วทีนี้ปามีดกันรัวๆเลยฮะโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับ passive เด่นๆของ Demon Hunter นะครับผมว่ามันคงเป็น passive ที่ มีหลากหลายนะครับ จะบอกว่าเด่นเด่นเด่นเฉพาะ passive หรือเปล่าอันนี้ ผมว่าผมมองว่ามันยังไม่ค่อยมี passive ที่เด่นขนาดนั้นนะฮะยังไม่เหมือนกับ Crusader นะ Crusader เป็น passive ที่เด่นมากเลยคือแบบโหมันใส่ปุ๊บมันแบบถืออาวุธสองมือได้ในมือเดียวไงอันนั้นคือเด่นจริงๆนะแต่อ่า Demon Hunter ก็จะเป็น passive ที่เรียกได้ว่า ต้องแบ่งสายกันใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง manage ดีๆนะฮะ ทีนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ Resource นะครับ Resource ของ Demon Hunter จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ คือส่วนแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า Hatred นะครับ ส่วนที่ สอง เราจะเรียกว่า Discipline นะครับ Hatred เนี่ยจะเป็นอ่า Resource สีออกแดงๆ ส้มๆ นะครับ ส่วน Discipline จะออกสีออกฟ้าๆ น้ำเงินน้ำเงินนะครับ อันนั้นก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นอ่าเป็นอาชีพเดียวแหละมั้งที่มี Resource สองอย่างนะครับ ซึ่ง Resource อ่า Hatred เนี่ยสามารถ อ่า Regenerator ได้นะครับ คือสามารถยิงใช้ skill primary นะครับ ยิงแล้วอ่าเจ้าตัว Hatred เนี่ยมันก็จะรีกลับมานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกับอ่าพวก Crusader พวกอ่า Barbarian นะครับ เพราะว่า Demon Hunter เนี่ยแค่ยิงไม่ต้องยิงให้โดน คือยิงอากาศยิงอะไรก็ได้ครับ แค่นั้นน่ะ Hatred มันก็จะรีแล้วนะครับ ส่วนค่า Discipline เนี่ยต้องใช้ skill นะครับเพื่อรีมันขึ้นมาเท่านั้นเองนะฮะ ไม่มีการใช้ primary skill แล้วรี Discipline ได้นะครับ อันนี้ต้องต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนนะครับ แต่ว่า Resource ที่ใช้เป็น Resource หลักของ Demon Hunter เนี่ยคือค่า Hatred นั่นเอง เอาไว้ใช้ skill โจมตีเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน Hatred ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดเป็น Discipline นะครับ Resource ของ Discipline เนี่ยจะอยู่แค่ skill ประเภท Defensive นะครับ คือพวก skill Dash skill นู่นนั่นนี่นะครับ อยู่ในตระกูลของ Defensive นะครับ แล้วก็อยู่ในตระกูลของ Hunting นะครับ บาง skill นะ ก็จะใช้ Discipline เป็นเขาเรียกว่าเป็นค่า cost นะครับ คือถ้าเกิดดูง่ายๆเลยดูจากรูป skill นะครับ รูป skill มันจะแบ่งออกเป็น สอง สีชัดเจนมากนะครับ ลองดูพื้นหลัง skill นะฮะ พื้นหลังที่ใช้ Hatred เนี่ยจะใช้เป็นออกสีส้มๆ แดงๆนะครับ ส่วน skill ไหนที่ใช้เป็น Discipline ก็จะเป็นออกสีฟ้าๆม่วงๆนะครับ อันนั้นคือการแบ่งแยก skill ใช้ค่า cost แต่ละอย่างนั่นเอง แต่ skill ที่ใช้ Discipline นะครับ บางอันก็ไม่ได้ใช้นะครับ เป็น cooldown เฉยๆ ก็มี จะอยู่ในหมวดของ Hunting นั่นแหละนะฮะ ผมถึงบอกว่าใน Hunting เนี่ยมีแค่บาง skill เท่านั้นเองที่ใช้เจ้า Discipline นะครับผม เราจะมาดูเซตของ Demon Hunter กันบ้างนะครับ ไปที่เซตแรกกันเลยนะครับ เซตนี้นะครับเป็นเซตที่ผมนะครับได้สัมผัสกับ Demon Hunter ครั้งแรกแล้วผมก็ได้เซตนี้มาเล่นนะครับ ก็คือเซต Embodiment of the Marauder นั่นเองนะครับ เซตนี้นี่บอกเลยว่าในเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่คือโกงมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเขาเรียกว่า ดี พี เอส ก็ยังแรงอยู่นะครับณปัจจุบัน เพราะว่าเป็นเซตที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับการวางป้อมนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยโหดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่เลยนะครับเซต Marauder นั่นเองนะ ทีนี้เราจะมาดูกันบ้างว่าเซต Marauder เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า ก็มี หก ชิ้นนะครับ ตามนี้เลย มีถุงมือเกาะไหล่ มีหมวก มีเสื้อ มีกางเกง แล้วก็มีรองเท้านั่นเองนะครับ ทีนี้เซต Marauder เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการเล่นผสมผสานระหว่างลูกน้องของเราสรรพสัตว์ของเรานะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าจอเนี่ยเยอะมากนะครับ พอใส่เซตนี้เนี่ยมันจะเรียกลูกน้องพวกนี้ออกมานะครับ เยอะเยอะมากประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับ แล้วก็มีการวางป้อมคือเน้นจำนวนนะครับ เน้นจำนวนเน้น damage ไปด้วย เซตนี้ก็ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นคนเดียว อยากมีลูกน้องเยอะๆก็เล่นเซตนี้ได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู Effect Set กันบ้างนะครับ Effect Set เขาบอกว่าเซตสองชิ้นนะครับ จะทำให้เรานะครับใช้ skill Companion หรือว่า skill สรรพสัตว์เนี่ย คือจะเรียกสรรพสัตว์ออกมาทุกตัวเลยนะครับ คือเรียกตั้งแต่ rune แรกยัน rune สุดท้ายเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นบนหน้าจอว่ามันออกมาทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งปกติถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เซตนี้เนี่ย เราเรียกออกมาก็จะเรียกออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ อย่างเช่นใช้ rune ของหมาป่า หมาป่าก็จะออกมาตัวเดียวนั่นเองนะครับสำหรับ skill นี้ แต่พอใช้เซตปุ๊บอ่าเซตก็จะออกมาครบทุกตัวเลยแบบนี้เลยนะ ทีนี้ไปดูเซตสี่ชิ้นนะครับ เซตสี่ชิ้นคืออะไรครับ เซตสี่ชิ้นนี่จะ buff ในส่วนของป้อมนั่นเองนะครับทำให้ป้อมนะครับมี damage เพิ่มขึ้นนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ทำให้ป้อมเนี่ย ยิง skill ตามที่เรายิงนะครับ ซึ่ง skill ที่ป้อมจะยิงได้ก็จะมี Element Arrow นะครับ มีปาดาวกระจายนะครับ มีปามีดนะครับ คือพอเราทำ skill พวกนี้เนี่ย ป้อมก็จะยิงตามนะครับ มี Multi Shot นะครับ มี Cluster Arrow นะครับ อ่า พวกนี้เนี่ยห้า skill นี้ก็เมื่อเรายิงเราใช้ skill พวกนี้ป้อมก็จะยิงออกมาด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งวางป้อมเยอะ ป้อมทุกป้อมก็จะยิง skill ออกมาพร้อมกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องลองไป combo กันดูนะครับ ทีนี้มาดูที่เซตหกชิ้นครับ หรือที่เรียกว่า full set นั่นแหละนะ พอ full set แล้วได้อะไรบ้างนะครับ พอ full set แล้วเนี่ย skill primary ของเรานะครับ skill อ่า skill ที่ยิงเพื่อเก็บ hate hatred นะครับ แล้วก็อ่าเหมือนเดิมเลย ห้า skill หลักเมื่อกี้นะครับ มี element arrow นะครับ elemental arrow นะครับ มีปาดาวกระจายนะครับ มีอ่าปามีดนะครับ มี multi shot มี cluster arrow นะครับ แล้วก็รวมไปถึง companion ด้วยนะครับสรรพสัตว์ของเราก็จะตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีอ่า skill vengeance นะครับ skill แปลงร่างนั่นเองนะครับ ก็จะรวมอยู่ในอ่า full set นะครับ เมื่อ full set แล้ว skill ที่ผมว่ามาทั้งหมดนี้นะครับ จะทำ damage แรงขึ้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่าสำหรับ อ่าการตั้ง sentry ออกมานั่นเองนะ เมื่อเราตั้ง sentry ออกมาปุ๊บเนี่ย skill พวกนี้จะถูก buff damage เพิ่มขึ้นนั่นเองทำให้ตัวเรา นะครับใช้ skill ได้แรงขึ้นนั่นเองนะก็จะเป็นการ combo ระหว่างการวางป้อมกับตัวของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองบิวดูนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ มันมีการผสมผสานกับ Legendary ชิ้นอื่นนะครับ เอามารวมเอามาใช้กันนะครับทำให้เซตนี้บิวนี้โหดขึ้นมาได้นะฮะ แล้ว ดี พี เอส ก็แรงด้วยนะครับสำหรับเซตนี้ยิงกันทีนี่หน้าจอนี่ lag เลยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับพอป้อมวางทีก็ยิง skill ตามเรานะครับ ก็มีการ frame rate drop บ้างนะครับ <laughs> เล่นเซตนี้นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้ก็อ่าก็ลองไปปรับบิวกันดูนะครับ มาที่เซตที่ สอง ของ Demon Hunter นะครับ เป็นเซตที่ต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมสูงมากนะครับ แล้วก็ถูกนำไปเล่น ดี พี เอส บ่อยมากนะครับนำไปไต่ G-Rift กันนะฮะ เซตนี้นะครับบอกเลยนะครับ ชื่อเซตก็คือ Unhallowed Essence นะครับ เป็นเซตที่สไตล์การเล่นส่วนใหญ่จะยุ่งอยู่กับ skill ของ Multi Shot นั่นเองนะครับทำให้ skill Multi Shot เนี่ยยิงได้รัวแล้วก็ได้แรงขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือลดการใช้ resource การใช้ Hatred ลงมาด้วยนะครับ ถ้าเกิด combo กับธนูนะครับที่เป็น Legendary นะครับผมอ่า มันจะมีธนู Legendary ชิ้นหนึ่งนะครับที่ทำให้ Multi Shot นะครับยิงเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Multi Shot จะกินค่า Hatred น้อยลงนั่นเองนะฮะ อันนั้นก็ต้องลองไปจัดบิวกันดูนะครับ ก็มีอยู่นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าเซตมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีหมวกมีเกาะไหล่นะครับ มีเสื้อมีถุงมือ มีกางเกงมีรองเท้านะครับ เหมือนกับ Marauder เลยนะครับ มี หก ชิ้นนะครับเซตนี้นะฮะแค่ หก ชิ้นเท่านั้นนะครับผม มาดูที่เซตสองชิ้นนะครับ เซตสองชิ้นเขาบอกว่าอ่า skill generator หรือว่า skill primary ของเรานะครับจะ generate เพิ่มขึ้น generate hatred เพิ่มขึ้น สอง นะครับ แล้วก็ generate discipline เอ้ย discipline ด้วย เออ discipline นะฮะไม่ใช่ discipline discipline นะครับอ่าเพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับผม เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราใช้การยิงปกติใช้ skill primary นะครับ เป็นการยิงปกติที่ยิงแล้ว generate ค่า hatred อย่างเดียวนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเพิ่ม hatred ขึ้นมาบวก สอง คือถ้าเกิดปกติยิงแล้วบวก เจ็ด ก็บวกเพิ่มขึ้น สอง เป็น เก้า นะครับ แล้วก็ได้ discipline เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง นะครับ ทุกครั้งที่ยิงนั่นเองอ่าเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ายิ่งยิงก็จะยิ่ง regen ทั้ง สอง ค่านั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นเซตอื่นก็ discipline มันจะไม่ regen นะครับ คือยิงครั้งหนึ่งมันจะไม่รีนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนิดนึงนะ เป็นนิดนึงในการที่เราจะได้ใช้ skill พวก defensive แล้วก็ hunting เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะ skill ที่กระโดดไปกระโดดมานะฮะ อันนั้นก็ใช้ discipline อยู่เหมือนกัน ก็เอาตรงจุดนี้นะครับไปลบนะไปลบจุดจุดด้อยอันนี้นั่นเอง อ่า คือจะได้ไม่เสียเยอะนะครับ กระโดดได้ต่อเนื่อง แล้วมันจะ combo กับเซตของมันด้วยนะครับ ก็มาฟังส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า เซตสี่ชิ้นนะครับ เซตสี่ชิ้นของเซตนี้ก็จะเป็นการได้รับนะครับ อ่า ลด เขาเรียกว่าได้รับการลดลด damage ที่ได้รับ พูดยังไงดีวะ คือลด damage ที่ได้รับลงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ที่โจมตีความแรงของ damage ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เป็นระยะเวลา แปด วินะครับ ถ้าเกิดไม่มี monster อยู่ใกล้ๆเราในระยะ สิบ หลานั่นเองนะครับ คือหมายความว่าถ้าเกิด monster เข้ามาใกล้เราเนี่ย buff ตัวนี้มันก็จะค่อยๆลดลงนะครับ อ่า มันจะค่อยๆลดลงจาก แปด ก็เหลือ เจ็ด จนถึง ศูนย์ นั่นแหละ ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้เราตลอดนะ แต่ถ้าเรากระโดดหนีทัน ไม่ไม่ต้องหนีทันเรากระโดดหนีออกมาเฉยๆ buff มันก็จะรีขึ้นมาใหม่ครับ รีเป็น แปด วิเท่าเดิมนั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้น อ่า เซตนี้ก็เน้นการที่ว่าเราต้องรักษาระยะห่างจาก monster นิดนึงนะครับ เพื่อเราจะได้คง buff นี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันกัน damage สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถือว่าทำให้เราถึกอยู่นะฮะ ทีนี้มาดูเซตหกชิ้นครับ หรือที่เรียกว่า full set นะฮะ เซตหกชิ้นนี่ต้องบอกเลยว่า skill ที่เป็น generator หรือว่าเรียกได้ว่าเป็น skill ที่อาจทำให้ค่า H เราเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น multi shot นะครับอ่า Vengeance Vengeance คือ skill แปลงร่างนะฮะ มันจะเพิ่ม damage ขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน อ่า discipline ของเรานะครับอืมยิ่ง discipline เรามีเยอะ max discipline เรามีเยอะนะครับ มันก็จะยิ่งบวก damage ขึ้นไปสูงขึ้นนั่นเองหนึ่ง point อย่าลืมนะครับหนึ่ง point คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้ามี ร้อย ก็บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปเป็นเท่าไหร่ฮะโอ้โห สี่พันเปอร์เซ็นต์นั่นเองทำให้ เรียกได้ว่า damage สูงมากๆนะครับสำหรับเซตนี้สูงตรง Discipline นั่นเองนะครับ มันถึงไป combo กับเซตสองชิ้นนั่นเองที่ทำให้ Discipline เรามันรีขึ้นมานะครับ ตอนที่เรากระโดดพอเสียไปเนี่ยเสีย Discipline ไป หนึ่ง สอง สาม point เนี่ยมันก็ลดลงไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะอ่าเพราะหนึ่ง point มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเสียสาม point ก็ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เลยมีอ่าส่วนสองเซตเซตสองชิ้นอันแรกเนี่ยมันช่วย regen regen อ่า regenerate นะครับให้กับ Discipline นั่นเอง ก็ลองบิวกันดูนะครับว่าจะบิวใส่ Legendary ยังไงนะฮะก็ต้องลองดูนะครับ ลองจัดดูจะได้เล่นตรงตามความต้องการของเรานั่นเองนะฮะหรือจะไปดูบิวของคนอื่นๆที่เขาเล่นสายนี้มาก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็สามารถดูได้นะฮะ มาที่เซตที่ สาม ของ Demon Hunter นะครับ เซตนี้นะครับมีชื่อว่า The Shadow Mantle นะครับ เซตนี้นี่เป็นเซตที่ออกมา เขาเรียกว่าเป็นการออกมันออกมานานแล้วนะครับเซตนี้แต่ว่าเขาปรับ Blizzard ได้การทำการปรับบิวใหม่นะครับ คือทำให้เซตมาสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นเซตที่เรียกได้ว่าเป็นเซตที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบ damage แรงๆกับ melee นะครับ เป็น เขาเป็นเรียกได้ว่าเป็นเซตเดียวของ Demon Hunter นะครับที่ไป buff damage ประเภทอาวุธ melee นะครับ คืออ่าบิวนี้เนี่ยจะไม่ใช้ธนูนะครับ จะใช้มีดสั้นแทนนั่นเองนะฮะคือ melee damage ของเราเนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับ จะสูงขึ้นมากๆเลยนะครับ เมื่อเราใช้อาวุธระยะประชิดนะครับ เพราะฉะนั้นเซตนี้ไม่มีธนูใช้นะครับ หน้าไม้ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะใช้มีดแทนนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูที่อ่า effect set กันบ้างนะครับ effect set ก็อ่ามาดูเซตสองชิ้นเลย เซตสองชิ้นเนี่ย เมื่อเราทำการใส่อาวุธนะครับ ใส่อาวุธ melee นะอ่า damage เราจะเพิ่มขึ้นนะครับ พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้โห เป็นอะไรที่ <laughs> แค่ สอง ชิ้นเองนะ สอง ชิ้นนี่คือเพิ่มเยอะแล้วนะครับ พันสองร้อย เลยนะครับ แล้วมาดูเซตสี่ชิ้นครับ เซตสี่ชิ้นเขาบอกว่า Shadow Power นะครับ จะได้เอฟเฟกทุกๆ rune เลยนะครับ Shadow Power คือ skill นะครับ skill ที่เวลาเรากดใช้นะครับ มันจะเป็นอ่า buff นะครับทำให้เรามีปีกขึ้นมาเหมือนพวก Angel นะครับอ่าอันนี้เป็น skill นะ Shadow Power ชื่อ skill ว่า Shadow Power นะครับ เมื่อกดใช้นะครับ จะได้เอฟเฟกทุกๆ rune นะครับ คือ ตั้ง rune อะไรก็ได้นั่นแหละ แล้วก็ใช้เสร็จปุ๊บ เอฟเฟกจะขึ้นทุก rune เลย ที่สำคัญคือมันจะอยู่จนกว่าเราจะ อยู่อยู่ตลอดไปเลย คือไม่มีระยะเวลาแล้วนะครับ คือถ้าไม่มีเซตนี้เนี่ย เรากด skill Shadow Power เนี่ย อ่า skill เนี้ยมันจะมีเวลาเป็น buff อยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็หายไป คือถ้าใส่เซตนี้ครบ สี่ ชิ้นเมื่อไหร่ skill นี้จะได้ผลทุก rune นะครับ และที่สำคัญจะอยู่กับเราตลอดเลยอ่าเรียกได้ว่าแสดงผลไปจนตายเลยนะฮะอ่าเซตนี้ พอมาดู full set นะครับ หรือเซตหกชิ้นเนี่ย เซตหกชิ้นเขาบอกว่าเขาจะ buff skill ของ Impale หรือว่า skill ปามีดนั่นแหละครับ skill ปามีดเนี่ยจะทำ damage สี่หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับของ Weapon Damage นะครับ หรือว่าเป็นอ่า damage อาวุธเรานั่นแหละนะครับสำหรับอ่ามอนตัวแรกที่โดนนะเออคืออาปามีดเนี่ยมันมันมีผมบอกเลยว่ามันมี rune ที่ทำให้ชิ่งได้อยู่ เพราะฉะนั้นจะไปหวังกับการชิ่งแล้วไปโดน สี่หมื่น อันนี้ไม่ไม่ได้ คือตัวแรกที่โดนเท่านั้นนะครับ ตัวแรกที่โดนมีดเนี่ยจะโดน สี่หมื่น นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของของเซตนี้ คือเซตนี้มันมันเป็นอารมณ์ประมาณว่ามันเราไม่ได้ไปเล่นแบบเอามีดไปไล่ฟันเขานะครับ แต่เป็นการเล่นระยะไกลแต่ว่าไม่ไกลมากเท่าไหร่คือ แต่ใช้อาวุธมีดไง คือเหมือนปามีดเอาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ลองเล่นดูนะครับ ลองปรับบิวดูลองอ่า combo กับ Legendary ชิ้นอื่นนะครับ แล้วก็ลองบิวออกมานะครับ ถ้าชอบผมว่ามันเป็นเซตที่สนุกเซตหนึ่งเลยนะที่ผมเล่นมาคือ damage มันแรงมากนะครับเซตนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองเล่นแล้วก็ลองปรับบิวกันดูนะครับ ว่าจะไปได้โหดไปได้สุดขนาดไหน และที่สำคัญคืออ่าซีซั่นสิบนะครับที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาก็ได้ buff อ่าเซตนี้เหมือนกันพับ buff นิดนึงนะครับ คือ buff ให้ปามีดออกมาได้ สาม อันนะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะโอเค ก็ลองไปปรับบิวกันดูนะครับเอาละครับทีนี้มาดูกันที่เซตสุดท้ายนะครับเซตที่ สี่ ของ Demon Hunter นะครับเซตนี้นะครับมีชื่อว่า Nataya Vengeance นะครับก็เป็นเซตที่แนวแนวการเล่นก็จะประมาณว่าเน้นอ่า Rain of Vengeance นะครับหรือเป็นอ่า skill ที่เขาเรียกว่ายิงธนูขึ้นฟ้าแล้วก็ให้ธนูมันตกลงมานะครับเซตนั้นนั่นเอง แต่จริงๆแล้วมันมีหลาย rune นะครับ แต่ละ rune ก็จะมีความสามารถต่างกัน คือบาง rune ก็ไม่ใช่ธนูตกลงมาเป็นอย่างอื่นร่วงลงมาแทนนะครับ ก็มีก็ต้องลองไปปรับกันดูนะครับ ว่าเราชอบ rune ไหนเล่นแบบไหนนะครับ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยหลักๆเลยคือใช้ Rain of Vengeance เล่นแน่นอนนะครับ เป็น skill หลักในการเล่นเซตนี้นะครับ แล้วก็บางคนเขาก็จะใส่ staff เข้าไปนะครับ staff นะครับ เพื่อทำให้ skill ของเรามัน cooldown skill Rain of Vengeance ของเรามัน cooldown นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกด skill Rain of Vengeance บ่อยมากๆนะครับในการเล่นเซตนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเซตมีหน้าตาอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตามที่เห็นบนหน้าจอเลยนะฮะ ก็จะมีถุงมือมีหมวกมีเสื้อนะครับ มีกางเกงมีรองเท้า แต่ที่แปลกคือเขาไม่มีเกาะไหล่นะฮะ คือเซตอื่นๆของ Demon Hunter มีเกาะไหล่หมดเลยนะครับ แต่เซตนี้ไม่มีเกาะไหล่นะครับ และที่สำคัญเขาเปลี่ยนจากเกาะไหล่เป็นอาวุธนะครับ เป็นอ่าหน้าไม้นะครับ หน้าไม้มือเดียวนะ หน้าไม้เล็กนะครับหนึ่งอัน แล้วก็เพิ่มแหวนมาให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเซตนี้มี เจ็ด ชิ้นนะครับ แต่เราใส่แค่ หก ชิ้นเท่านั้นก็ full set แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องใส่จนครบหกนะเอ้ยไม่ต้องใส่จนครบเจ็ดนะครับอ่าเราเลือกได้ว่าเราจะจะถอดอะไรชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ลองบิวดูได้นะครับ ทีนี้มาดูที่ Effect Set นะครับ Effect Set มาดูที่เซตสองชิ้นกันก่อนนะครับ เซตสองชิ้นเนี่ยเขาบอกว่า skill Rain of Vengeance นะครับจะ re cooldown นะครับ อ่าตามการเขาเรียกว่าการใช้ skill นะครับที่เสียค่า hatred นั่นเอง เมื่อเราใช้ skill ที่เสียค่า hatred โดน monster นะครับ ยิงโดน monster นะครับ ใช้ skill ที่เสียค่า hatred ยิงโดน monster หนึ่งฮิตนะครับ ก็จะลด cooldown ลงมา สี่ วินั่นเอง เพราะฉะนั้น ยิ่งยิงโดนมากๆนะครับ มันก็จะรี cooldown skill Rain of Vengeance ของเราได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเซตสองชิ้นนะครับ โอเค ทีนี้ไปดูที่เซตสี่ชิ้นกันบ้างนะครับ เซตสี่ชิ้นเขาก็บอกว่า skill Rain of Vengeance นะครับจะทำ damage อ่าแรงขึ้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูที่ อ่า full set เลยแล้วกัน เซตหกชิ้นนะครับ full set ก็เมื่อเราทำการใช้ skill Rain of Vengeance นะครับ เราจะทำ damage เพิ่มได้มากขึ้นอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญเลยคือเราจะได้รับ damage ลดน้อยลง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเราทำการใช้ skill Rain of Vengeance นะ และจะผลนี้นะครับจะอยู่เป็นเวลา สิบ วินะครับผม ทีนี้เราก็ต้องใช้ skill Rain of Vengeance บ่อยๆ นั่นเอง คือทำให้ buff ของเซต full set เนี่ยมันขึ้นตลอด คือเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กัน damage ได้อีกต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้ถึกขึ้นพอสมควรเลยนะครับสำหรับเซตนี้ เพราะฉะนั้นเซตนี้ก็ต้องลองไป build กับ Legendary หลาย ๆ ชิ้นดูนะครับว่าจะเล่นกันยังไง แต่ละผมเห็นบางบิวเขาก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ skill Rain of Vengeance บ่อยๆ เพราะเพราะว่าจะมีเข็มขัดอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่ทำให้ เขาเรียกว่าไงมันจะบึ้มตอนที่เราใช้ Rain of Vengeance นะครับ แล้ว damage มันแรง คือมันแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ บวกกับการที่เราได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ได้รับ damage ลดน้อยลงอีกนะครับ ก็จะเป็นแนวแนวนี้คือจะเล่น ต้องกดคืออ่าต้องกดบ่อยๆ ว่าง่ายๆ คือเซตเนี้ยต้องกดบ่อยๆนะครับ ต้องกด skill บ่อยๆ นั่นเองอ่าอันนี้ก็ เท่านี้นะครับ ก็มีเพียงก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับเซตนะครับ ลิ้นพันกันจริงๆเลยนะ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเซตของ Demon Hunter ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ลองบิวดูนะครับ อาจจะได้แนวทางการเล่นใหม่ๆ ที่เราที่ตรงกับสไตล์เรานะครับ ก็ต้องลองเล่นดู นะครับผม เอาละครับทีนี้ก็มาถึงช่วงการให้คะแนนการเล่นว่ายากว่าง่ายแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาให้คะแนนกับเจ้าอาชีพ Demon Hunter กันนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือ Demon Hunter นะครับมี สิ่งที่เรียกว่า damage นะครับอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีความเท่นะฮะ <laughs> ความเท่นี่เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมชอบนะครับอวยไส้แตกเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ Demon Hunter นะครับมี damage อยู่พอสมควรนะครับ รวมไปถึงสไตล์การเล่นเนี่ยก็คือการเล่นระยะไกลนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องอ่าเสี่ยงเอาพลังของเราเข้าไปอ่าเสี่ยงเอาพลังชีวิตของเรานะครับ เข้าไป อ่าให้มอนมันตีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรักษาระยะห่างแล้วก็ใช้ skill ที่เป็น skill ยิงไกลของเราเนี่ยเพื่อทำให้ monster ของเราตายไปนั่นเองนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงความยากง่ายเนี่ยผมขอให้ว่า Demon Hunter เป็นอาชีพที่เล่นง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าในการที่เราใช้ skill ของแต่ละเซตเนี่ยผมว่าเงื่อนไขการใช้ skill มันยังไม่มันยังไม่สูงมันยังไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราใช้ skill เนี่ย เอาง่ายๆเลยคือเรายิงเฉยๆเองนะครับ โดยเฉพาะเซตอ่า Multi-Shot หรือว่า Unhallowed Essence นะครับ เซตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ากด buff ปุ๊บ แล้วก็ยิงไง ยิงรัวๆเลย Multi-Shot รัวๆ แค่นั้นเองครับ มันไม่ต้องแบบต้องอะไรมากเลยที่เหลือเราก็แค่อ่ากระโดดหลบนะครับ พยายาม dash หลบนั่นเอง แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรยากเลยนะครับสำหรับ Demon Hunter ผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่มือใหม่น่าจะชอบนะครับสำหรับคนที่เล่นอยากเล่นสายแบบไกลๆนะ เล่นสายตีไกลนะ ไม่ใช่แบบ <laughs> เอา Demon Hunter ไปเล่นสายตีใกล้ อันนั้นผมผมว่ามันไม่ง่ายนะมันไม่ง่าย แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นตรงสายนะครับ เล่นสายที่ เรียกได้ว่าสาย multi-shot ละกันนะ multi-shot เนี่ยเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงสายอของ Marauder ด้วย ผมก็ว่าก็เล่นง่ายเช่นกันนะครับ จะมีก็ มี สองเซตนะครับที่ผมว่ามันยาก ยากขึ้นมาหน่อย ใช้คำว่าหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าก็มีเงื่อนไขอยู่นิดนึง อย่างเช่น Rain of Vengeance นะครับ เราก็ต้องมี cooldown ถึงนะครับ เพื่อให้ Rain of Vengeance มัน cooldown ตลอดเวลา แล้วเราจะได้ใช้ skill ตลอดนะครับ ที่สำคัญคือต้องห้ามลืมนะครับ ห้ามลืมที่จะใช้ skill ยิง monster เพื่อให้ Rain of Vengeance มันลด นั่นนะเป็นเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ ส่วนอของ อ่า อ่า Shadow Mantle Shadow Mantle นะครับ หรือว่าเซตปามีด อันนี้ก็จะยากตรงที่ว่าถ้าเกิดเราทำ damage ไม่แรงพอนะครับ เราก็จะฆ่า monster ของเราไม่ได้นั่นเอง อันนี้แต่ damage เขาแรงอยู่แล้วนะเซตนั้นถือว่าโอเคอยู่ ก็ลองเล่นดูนะครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นใครที่ออกมาบอกว่าเฮ้ย Demon Hunter มันก็เล่นยากอยู่นะ อันนี้ก็ลองลองพิจารณากันดูนะครับ ลองดูหลาย ๆ คนนะครับ หลาย ๆ หลาย ๆ ท่านนะครับที่ออกมาบอกนะฮะก็ลองแล้วก็ลองสัมผัสด้วยตัวเองด้วยนะครับ อยากให้ลองนะครับ เพราะว่า ผมบอกเลยว่า Diablo นะครับมันเป็นเกมที่อาชีพเนี่ยสามารถทำให้คุณนะครับ เหมือนกับได้เล่นเกมใหม่เลยนะ เพราะว่ามันมันจะไม่เหมือนกับอาชีพที่คุณเคยเล่นมานะครับ แต่ละอาชีพต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ผมขอย้ำเลยว่าต่างนะครับ เมื่อได้เล่นสัมผัสอาชีพนั้นแล้วมาลองเล่นสัมผัสอีกอาชีพหนึ่งคุณจะต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นของคุณออกไปบ้างแหละนะ มันจะไม่มีเค้าเดิมเหลืออยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองเล่นหลาย ๆ อาชีพนะครับ ไหน ๆ ก็เราก็มีเกม อยู่แล้ว แล้วก็เสียตังค์ซื้อมานะครับ ก็ อยากให้ลองหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะฮะ อ่ะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็เว่นเวอร์ <laughs> เว่นเวอร์นิดนึงนะ มีการอวยนิดนึงนะครับ แต่จริงๆ Demon Hunter มันเท่จริง ๆ นะครับ นี่พูดคำว่าเท่กี่ครั้งแล้วเนี่ย มันเท่มากนะ ผมบอกเลยชอบตรงความเท่นี่แหละ ความแรงความอะไรผมไม่สนใจเลยคือมันเท่แค่นั้นพอนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดูกันนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ รบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนนะครับ ก็มีช่องทางอยู่ด้านล่างก็คือ Donate ผมนั่นเองนะครับ มี Paypal แล้วก็ Truemoney นะครับ สามารถ Donate ได้ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นอาชีพอะไรก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ หลายๆคนอาจจะเดาออกแล้วนะว่าครั้งหน้านี่มองแน่นอนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นอาชีพอื่นก็ได้นะครับ ลองดูไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ในตัวละครหน้านั่นเองอาชีพหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม